เมื่อปี 40 ครูผู้ใหญ่ก็ แต่งโคลงให้ท่าน นี่นะ แต่แต่งให้เฉพาะท่านเพราะท่าน จะไม่ค่อยถือสา แม้ครูผู้ใหญ่จะไม่ถูกฉันทลักษณ์ นี่แต่ว่าถูกใจท่าน <laughs> แล้วก็อันไหนไม่ถูกท่านก็จะแนะนำนะ แต่ที่ผ่านมาท่านยังไม่ได้แนะนำเลย <laughs> เพราะว่าถูกใจซะก่อน ฉันทลักษณ์ค่อยว่ากัน แต่ว่ามันครูผู้ใหญ่ไม่เคยเก็บอ่ะ มันตกหล่นเอ๊ะที่เขาเอามาให้ได้ไงก็ยังสงสัยเลย แปลกนี่ปี 40 อยากฟังไหม
อยากฟัง
แต่ต้องตกลงก่อนนะว่ามันไม่ได้ถูกฉันทลักษณ์
ถูกใจ
แต่ถูกใจท่านนะ หลวงพ่อของครูไม่เล็กเนี่ย 40 นะ ให้หลวงพ่อแก่คล้ายธรรมกาย ยิ่งแก่ยิ่งสุขใส ยิ่งแก้ว ความเหี่ยวย่นมลายหมดสิ้นไปเฮย เทศฉ่ำไพเราะแพร้วเลิศล้ำกว่าใคร ตอนนั้นเขียนได้แค่นี้ พอดีดินสอหมด <laughs> ก็มาได้แค่นี้ไง
สา
นี่ ดินสอมันหมดอ่ะ
หล่อ
คือองค์พระธรรมกายเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งสุขใสคือยิ่งผ่านกาลเวลายิ่ง ใสใสทั้งใสทั้งแข็งทั้งสว่าง นี่จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง พร้อมหมด ความบริสุทธิ์ เนี่ยจ้ะ ความสุข ความเห็นแจ้งรู้แจ้ง อะไรต่างๆเกิดหมดจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง รวมประชุมอยู่ในธรรมกาย จะใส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 เข้าไปเรื่อยๆครูผู้ใหญ่ก็ไม่ทราบว่าจะถวายพรท่านอย่างไร ก็อยากให้ท่าน ถ้าอายุผ่านกาลเวลาให้เหมือนกับพระธรรมกายอย่างนั้นเนี่ยอย่างนี้ไง จนกระทั่งดูไม่ออกอายุเท่าไหร่ นี่40นะ อ่านไหม
เอา
นี่นะ ไอ้นิดเดียวพอนะ41ก็ไม่ทราบมันหายไปไหนเนี่ยเขาค้น42มาให้
อ๋อ
ฟังไหม
อยากฟัง
แต่ต้องตกลงก่อนนะว่า มันไม่ได้ถูกต้องหรอกนะ
ถูกใจ
ถูกใจนะ อันนี้หัดเขียน กลอน 21ทันวันชนะศึกครั้งใหญ่58ผ่านไปไวดั่งแสง นั้นอายุ58 59ก็ยังหนุ่มไม่เปลี่ยนแปลง แก้มเงี้ยแดงราวตะวันสนธยา ชีพทั้งชีพทุ่มสร้างบารมี ทุกอนุวินาทีเพื่อชาวล่า เสียงจิ้งจกตุ๊กแกไม่นำพา มุ่งเดินหน้าพาชนพ้นอบาย
สา
นี่แหละคือขุนรบพระนิพพาน ที่หมู่มารหมดโคตรขวัญสลาย ไม่กลัวฟ้ากลัวฝนไม่กลัวตาย หยัดท้าทายมารร้ายมาผจญ ขอพระพ่อจงมีสุขทุกสถาน โลกก้องขานชื่อพ่อทุกแห่งหน พ้นทุกโศกโรคภัยไร้กังวล ให้ทุกคนยนพ่อเหมือนจันเพ็ญ
สา
พอใช้ได้ไหม
ใช้ได้เลยครับ
พอได้นะ ตอนนั้นท่าน58 59เนอะ ก็ไม่ทราบท่านเห็นท่านยิ้มอย่างเดียวก็แปลว่าสันนิษฐานว่าคงถูกใจนะ
ครับ
นี่ เหยื่อ
เอาอีกครับ
ก็เดี๋ยวเรา มีวันเป็กอ่ะ อ๋อวันพิเศษนะ อย่าเบื่อกันนะ
ไม่เบื่อ
เบื่อให้บอกนะ
ครับ
4344ก็หาไม่เจอเนี่ย พระครูไม่ใหญ่ไม่ได้ไปเก็บนะ ไม่เคยเก็บอะ แต่ที่เขาไปเก็บมายังไงก็ไม่ทราบ ก็เอามาให้ เมื่อวานหรือวันนี้ก็จำไม่ได้แล้ว คล้ายวันเกิดปีนี้62ดังเพิ่งแกะจากกล่องเที่ยวนะพ่อเอา ผิวเงี้ยแดงเปล่งปลั่งนวลละออ ยังรูปหล่อเหมือนมิตรชัยบัญชาโอ้ <laughs> อย่าว่าปี๊บเตะแล้วเสียงดังปัง แท้งยังพังมาหลายใบในไวซ่า เสียงยังขลังดังก้องท้องนภา ท่วงลีลายังสง่าเหมือนวันวาน ในปีนี้ขอให้พ่อนิรทุกข์ ในปีนี้พ่อมีสุขทุกสถาน ในปีนี้พ่อสดชื่นเหมือนบัวบาน ในปีนี้โลกกล่าวขานยกพ่อเอ๋ย
สา
เอาไหมเอาไหม
เอาอีกครับเอา
เอาอีกจริงเปล่าเนี่ย
อีกครับ
อันนี้เดียวนะ ปี46 46นะ เดี๋ยวต้องตกลงกันก่อนนะว่ามันไม่ได้ถูกฉันทลักษณ์นะ
ถูกใจ
ถูกใจนะ <laughs> เขียนจนกระทั่งดินสอหมดนะ เผลอเดี๋ยวเดียวคล้ายวันเกิดมาอีกแล้ว แต่ยังแจ๋วหล่อกว่าเดิมน่าสงสัย แก้มเงี้ยแดงอยากรู้จังพ่อทำไง กายจึงตั้งตรงสง่าดังต้นตาล ขอให้พ่อปีนี้จงสดใส แสดงธรรมอำไพถ้อยเสียงหวาน พลานามัยแข็งแกร่งดังหนุมาน <laughs> ให้เชี่ยวชาญในวิชาธรรมกาย ขอให้เป็นละอ่อนเท่าเขย่าโลกโอ้ <laughs> ละอ่อนเท่าเท่าทารกอะนะ <laughs> ขอให้เป็นละอ่อนเท่าเขย่าโลก ดับทุกโศกชาวโลกล่มสลาย สิ่งไม่ดีทั้งหลายอย่ากล้ำกลายเพศภัยผ่านมารร้ายถึงทางตัน
สา
ขอให้พ่อเป็นที่รักของผองชน ทุกแห่งหนจนถึงสวงสวรรค์ มีฤทธิ์เดชดุจดังดวงตะวัน เพิ่มทุกวันจนถึงสุดปลายทาง
สา
นี่46 46อันหนึ่งก็ต้องให้ท่านฟังก่อน นี่อันนี้เมื่อวานอ่านอีกอันเดียวแล้วพอละ ถึง47ทวนอีกทีนะ แล้วก็มาหัดแต่งโคลง ปี47นะ เพราะพรุ่งนี้วันพระ ภาวนาวิริยคุณเนี่ย วันนี้วันพระแรม8ค่ำเดือนหนึ่ง <laughs> 21ทันอีกแล้วเร็วจัง65ขวบคนดังสุดฟ้า แต่ยังเตะเข่งพังภาพพื้นเลยแห่ แก้มอังอังแดงจ้า ดังแก้มกุมารสวง คือชอบ แก้มท่านแดงแดงเนี่ยเดี๋ยวนี้ยังแดงถ้าท่านหัวเราะก็จะแดง เหมือนแก้มกุมารสวง สวงสวรรค์นั่นเลย วันวานเพิ่งผ่านพ้นพุทธันดร จากดุสิตติดตามจรสู่ล่า จันเพ็ญพบกันตรอนสร้างวัดกันเฮย เหนื่อยยากแค่กายล้าจิตสู้แค่ตาย ก็คุยกันสนุกสนุกกันเลย ว่าโอ้เพิ่งสร้างบารมีกันมาเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมานี่เนี่ย แล้วก็กลับไปดุสิตบุรีที่คุยกันเองนะตามลำพัง แล้วก็ พอลงจากสุดบุรีก็มาสู่โลกใบนี้ก็มาเจอกันวันเพ็ญไง นี่ แล้วก็ชวนกันสร้างวัด อันนี้ไม่ได้อวดอุตรุดอะไรนะแต่ว่าคุยตามลำพังสองคน เป็น นิยายปรัมปรา ระหว่างสองเราแค่นั้นเอง คนอื่นไม่เกี่ยว นี่นะ การอดีตพ่อเก่งทั้งบูบุญ ออกบวชแผ่พุทธคุณทั่วล่า โปรยปลายสายพิรุณพุทธเจ้า สัมสัตจิตแจ่มจ้าดังฟ้าหลังฝน คือก่อนบวชท่านเป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ แล้วก็ เก่งใน การศึกด้วย อาตมาก็ออกบวช แล้วก็ขยายธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่คุยกันตามลำพังนะเป็นนิยายปรัมปรานะ นิยายปรัมปรา ท่านจะบวชตลอดชีวิตเลย ต่อ กันมาผังบวชหนาแน่น เคยพลัดจากพวกพ้องปราบมาร มุ่งสู่โพธิญาณพุทธเจ้า รู้อดีตการเก่าก่อน ละอนิยตะก้าวสู่รื้อสังสาร ก็มีช่วงหนึ่งเหมือนกันเนี่ยเคยพลัดกัน คือ จาก เคยพลัดกันคนเราก็มี หมู่คณะเราก็เดี๋ยวเจอเดี๋ยวจากเดี๋ยวเจอเดี๋ยวจากกัน พลัดไปท่านก็ไปตั้งความปรารถนา จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต แล้วก็สั่งสมบารมีเรื่อยมาเลย จนกระทั่งมาเจอกันกับหมู่คณะ ก็มีการทบทวนประวัติศาสตร์ชีวิต ที่ผ่านมาในอดีตว่าไอ้นี่เคย อยู่วงนี้นะ นี่วงตะวันนี่นะ เอาวงบุญนี้อย่างเงี้ยเงี้ยก็คุยกันอย่างเงี้ยนะ กับหมู่คณะนี่นะ พอรู้เรื่องอ๋อ แล้วท่าน ก็ดูตามไปนะดูตามจริงนี่ เกือบจะได้พุทธพยากรณ์แล้วแต่ยังอยู่ในขั้นของอนิยตโพธิสัตว์ อันยังไม่ได้รับพุทธพยากรณ์สามารถเปลี่ยนมโนปณิธานได้ นี่ไง นี่แทนที่จะ ไปสู่อายตนะนิพพานเอามาลื้อสังสารวัฏดีกว่า นี่ลื้อเลยไปหาผังใหญ่ไปเก็บผังใหญ่ อย่างนี้ไง นี่ก็เป็นนิยายปรัมปรานะ ที่เขียนบันทึกเอาไว้ใน บทโคลงเนี่ย พุทธันดรที่แล้วบวชตาม เข้าสู่ป่าอารามสุดแคว้น ไตรสิกขางดงามดังดอกโกมุตเฮย เผยแผ่ธรรมแน่นแฟ้นทั่วแคว้นแดนธรรม คือพุทธันดรที่ผ่านมานะ ก็ออกบวชตาม ท่านก็เป็นข้าราชการผู้ใหญ่นะ แต่เทียบกันในระดับมหาเสนาบดีอะไรเงี้ยเนี่ย พอออกบวช อารามที่บวชนั้นจะอยู่สุดแคว้นรอยต่อของอีกแคว้นหนึ่ง เป็นอารามป่า รื่นลม งี้ไง แล้วท่านก็จะรักจะ งดงามเรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ย งดงามตลอดชีวิตของการเป็นสมณะของบรรพชิตท่าน แล้วก็ชอบการเผยแผ่มาก ชอบเทศชอบสอนชอบศึกษาค้นคว้าธรรมะอะไรต่างๆแล้วเนี่ย จาริกไปทั่ว ตลอดแคว้นต่างๆเลยเนี่ย นี่ ก็ เป็นนิยายปรัมปรา ของท่านนะ เอาอีกไหม
เอา อีก
<laughs> วันเพ็ญจิตผ่องแผ้วภายใน ย่ำค่ำเพียรเพ่งไปจวบเช้า ในสัตว์ทุกเพ็ญสมัยการบวช ข้ามชาติชอบจันเจ้า ซาบซึ้งเพ็ญใส คือแม้แต่ชาติปัจจุบันน่ะตอนท่าน เป็นนิสิตเกษตรเนี่ย นี่นะ แล้วก็ไปเรียนต่างประเทศที่ออสเตรเลียก็ดี กลับมาเนี่ย เนื่องจากท่านเป็นคนมีเสน่ห์นี่นะ ก็มีคนมาหลงเสน่ห์นะ โหสิ
ครับ
ฮะ ก็เป็นปกติธรรมดาของ คนหล่อหล่อ นี่ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นจะ ตกลงปลงใจ อยู่ในขั้นว่า ซีฮาร์ด ดูใจกันซะก่อนเนี่ยนี่นะต่างอะไรต่างๆเหล่านี้นะ แต่แปลกทีเดียวเนี่ย พอถึงวันเพ็ญเนี่ย จิตท่านจะสงบ หลุดจากสิ่งเหล่านั้น ท่านจะสงบ นิ่ง มันเหนือความรู้สึก แบบ หนุ่มรูปหล่อ มันหลุดไปเลยอ่ะ ซึ่งท่านบอกมันก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรนะ ไปโหสินะ
ครับ
วันนี้ฝากโหสิแทนด้วยนะ อย่าลืมนะ เพราะว่าไม่ได้ขออนุญาตท่านมาเล่าให้ฟังเอ้ยอย่าเล่าดีกว่าไง
อ้าว
ฮะ ทำไมชอบอยากฟังเรื่องเจ้าบ้าน เพราะว่าท่านมีผังเก่าติดมานะ ตอน เป็นนักบวช เมื่อพุทธันดรที่ผ่านมากับ ที่ผ่านมา อย่างต่อเนื่องเนี่ย พอถึงวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเนี่ย ในทุกๆเดือน ท่านจะทำความเพียรเจริญสมาธิภาวนา ตลอดทั้งคืน สมาทานเนสัตชิกังคัง เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ผังนี้บุญเก่าเนี่ยมันติดตัวมา พอถึงเวลาจันทร์เพ็ญท่านก็ แปลกทำไม รู้สึกจะชอบเป็นพิเศษในวันนี้แล้วใจจะหลุดโลก หลุดโลกหลุดภพไปไงเนี่ย นี่คืออัธยาศัยของท่านที่ติดข้ามชาติมา เนี่ยชาติก่อนพระพ่อได้ธรรมกาย ใสสว่างอย่างสบายปอกกล้วย ชาตินี้ยิ่งง่ายได้หายห่วง แค่จิตหยุดบุญช่วยแจ่มจ้าวิชาแจ๋ว คือท่านก็ทำความเพียรใน พุทธันดรที่ผ่านมาก็ได้เข้าถึงพระธรรมกาย แล้วก็ ออกจาริก เผยแผ่ พุทธศาสนาวิชาธรรมกายเทศสอนอะไรต่างๆเหล่านี้ ปีนี้พ่อสุขด้วยธรรมกาย ทุกโศกโรคมาลายหมดสิ้น เกียรติพ่อกระจรใจหมื่นโลก ตัดกิเลสขาดวิ่นเสร็จสิ้นไม่หลงเหลือ
สา